ชอโก้นะครับอายุ48ปีเริ่มมีอาการปัสสาวะบ่อยแล้วก็ติดขัดนะครับปวดนวงนงที่กระเพาะปัสสาวะบางครั้งเวลาปัสสาวะเสร็จแล้วมันก็ยังมีหยดปัสสาวะไม่สุดครับนั่งในห้องประชุมสักพักก็ต้องขอตัวลุกไปปัสสาวะเวลาไปขี่มอเตอร์ไซค์ออกทิปกับเพื่อนต้องมองหาปั๊มตลอดเวลาปวดแบบต้องเข้าเลยครับไม่งั้นน่าจะลาดนะครับการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันน้อยลงไปมากเหมือนกับว่าเราเจ็บท่อทางเดินปัสสาวะนะครับเราก็เลยไม่อยากมีเพศสัมพันธ์สักเท่าไหร่น้องมันก็ไม่สู้ด้วยนะครับมัน ด้วยครับ ก็เลยไปที <ad> uh. ่ร้านขายยาแล้วก็ซ si ื้อยาแก้อักเสบก็คิดว่าเป็นโรคปัสสาวะอักเสบมันก็ยังไม่หายครับจนผมมารู้ว่าผมเป็นโรคต่มลูกหมากโตก็เลยต้องไปศึกษาอย่างจริงจังเข้าไปดูเพจนะครับเพจสัจการเอกไลฟ์สดพอดีสิ่งที่เขาพูดมาแบบว่ามันเป็นอาการที่ผมเป็นมาโดยตลอดเลยน้องเลยแนะนําให้มาทานฮาชิทีโฟทานไป3วันก็รู้สึกว่ามันปัสสาวะได้คล่องขึ้นปัสสาวะได้แรงขึ้นนะครับหลังจากทานไป5วันแล้วคราวนี้ปวดหน่วงมันก็เริ่มดีขึ้นจาก